ก็ นี่ก็ได้คุยกันถึงเรื่องของ เวลาเนาะ เรื่องของเวลา จริงๆแล้วถ้าเรื่องของเวลาเนี่ยภาษาคนมันก็ คุยได้ นะ มีช้ามีเร็วมี อดีตปัจจุบันอนาคต แต่ภาษาธรรมนะ มันพูดยาก มันก็ คือมันเป็นการ เคลื่อนไปตามไปเรื่อยๆของธรรมชาติอ่ะที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนั่นมันไม่มีเวลา พอเราจะจับเวลามันก็เป็นอดีตพอเราจับเวลาพอจะเป็นปัจจุบันมันก็เป็นอดีต เห็นว่าเราอะไรก็แล้วแต่ที่เราสิ่งที่เราเห็นนั่นคือมันเป็นอดีตแล้วทั้งนั้น นั่นสิ่งที่เราเห็นมันก็คืออดีต อย่างเงี้ยนะ งั้น ทีนี้พอเราไม่ไปมองไม่สนใจมันนะพระอริยะเนี่ยท่านก็ไม่สนใจนะ อดีตปัจจุบันอนาคตท่านไม่สนใจปุ๊บท่านก็จะเห็นเป็น ธรรมชาติที่มันเคลื่อนตัวเป็นจังหวะที่มันต่อเนื่องก็มันไปเรื่อยอย่างเงี้ย นะมันไม่ได้มีเวลาหรอก นะ มันไม่มีเวลามันไม่มีเวลา มันพูดยากมันพูดลำบาก นะก็จะได้อธิบายกันไปอีกทีหนึ่งนะเรื่องของเวลานี่ก็ เป็นเรื่องที่ ต้อง มีความเข้าใจนิดนึงนะเพราะว่าเซอร์ก็ เคยพูดไปในเรื่องของ อะไรนั่นแหละนะความสำเร็จที่มันไปอยู่ในอดีตอย่างเงี้ย ก็ หลายคนไม่เข้าใจ นะและทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจ เหมือนจะเข้าใจ แต่มันก็ ยังไม่เข้าใจ วันนี้ มาสเตอร์ก็เลยได้พูดไปถึงเรื่องของภาษาธรรมภาษาคนไปบ้างนะ แล้วก็ เวลาที่ เรามีความคิดตันมันตัน หันซ้ายก็ตันหันขวาก็ตัน เอ๊ะ ไปปรึกษาแฟนก็ตันไปปรึกษาพ่อแม่พี่น้องก็ตันไปหมด เฮ้ยไม่รู้จะทำอะไรไหมไปทำบุญดีกว่า ไปให้ทานดีกว่า บริจาคทาน นะ ก็ การให้ทานนี่ก็มันไม่จำเป็นที่ต้องให้เป็น เงินทองมากมายนะ10 บาท5 บาท20 บาทก็แล้วแต่เราให้ แล้วก็ให้แล้วคือให้เลยนะ ให้แล้วมันไม่ได้คิดอะไรนะคือให้นะจาคะเนี่ย การให้ด้วย ให้ ไม่ต้องคิดอะไร ถ้ามันเราถ้าหรือให้ความช่วยเหลือ เห็นคนเขาเข็นรถมาเนี่ยรถมันสตาร์ทไม่ติดอ่ะเข็นมาเนี่ย ช่วยเขาเข็นหน่อยนึงอะไรเงี้ย หรือว่าก็แล้วแต่นะมันการให้มันเยอะแยะ พอทำไปทำมามันเป็นการสลัดออกมันจะสลัด ไอ้ความที่คิดไม่ออกแหละ ไอ้ความที่เป็นอวิชชาทั้งหลายอกุศลทั้งหลายมันสลัด อย่างรวดเร็วเพราะว่ามันเป็นการทำทานด้วยบุญใช่ไหมไอ้บุญน่ะมันต้องใช้วัตถุไงมันจะบอกว่าบุญน่ะมันส่งผลเลย แต่กุศลมันต้องแปลงเป็นบุญก่อนเพราะว่ากุศลเนี่ยมันเป็นละเอียด กุศลนั้นมันละเอียด กุศลเป็นเรื่องของนาม บุญเนี่ยมันเป็นเรื่องของรูปเป็นรูปทั้งหลาย นะเป็นเรื่องของ ตรงนี้นะ คือมาสเตอร์จะบอกวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาในแต่ละ เรื่องของแต่ละคนที่มีปัญหา ที่เห็นณสภาวะตอนนี้นะ อย่างเช่นว่า วันนั้นมาสเตอร์เห็นเรื่องของคนที่กำลังทุกข์นะ เจ็บปวดทั้งใจเจ็บปวดทั้งกายบางคนก็เจ็บกายบางคนก็เจ็บใจอย่างเงี้ย เราจะทำยังไง ถอดถอนขันธ์ห้ายังไง และเอา ความอดทนเข้าไปได้ยังไง แล้วก็ หลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บนะการความพยาบาทเนี่ยเราก็ต้องเมตตากลับไปถูกไหม เนี่ย มันโทสะเนี่ย ความโกรธเนี่ยก็ต้องใช้ความเมตตากลับไปใช่ไหม คือธรรมะมันจะมีตัวที่มันตรงกันข้ามอยู่เสมอ นะ ตรงนี้ถ้า มาสเตอร์พูดไปเห็นสภาวะอะไรก็จะพูดไป นะฉะนั้นการที่ ฟังธรรมของมาสเตอร์คือบางทีเราเห็นอะไร ที่คนในนี้ต้องใช้ต้องเอาไปแก้ไขปัญหาก็จะพูดไปนะตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นนะโดนใครก็โดนถ้ายังไม่โดนใครเดี๋ยวสักวันหนึ่ง เราอาจจะเจอสภาวะแบบนี้นะก็เอาไปใช้ นะ
อืม
ในแต่ละคนแต่ละเรื่องราวไปนะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ ก็ ขออำนาจ คุณพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยอย่างเช่น คำว่า สรณะ ที่พึ่งเนี่ย สรณะก็เป็นที่คำว่าแปลสรณะแปลว่าที่พึ่งพุทธังสรณังสรณะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังข้าพเจ้าเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งใช่ไหม แต่เนี้ยถ้าเป็นภาษาคนก็คือสรณะก็คือที่พึ่งอ่ะเอาพ่อแม่เป็นที่พึ่งเอาพระ เป็นที่พึ่งอะไรเงี้ยนะ